สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการข้อคิดรอบตัวเป็นประจำนะครับกับผมธีรเดชงามเหลือครับ
และดิฉันชนันสระรนกนายุทยาค่ะในวันและเวลาดีๆแบบนี้
ใช่ครับหากว่าผู้ชมนะครับได้ติดตามรายการข้อคิดรอบตัวเป็นประจำนะฮะก็จะได้พบเห็นถึงปัญหาต่างๆและคือเราก็จะนำปัญหาเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับในครอบครัวหรือว่ากับตนเองรวมถึงนะครับที่เกิดขึ้นในสังคม
ค่ะ ค่ะ
นำมากราบเรียนถามแล้วก็ปรึกษาพระอาจารย์พระมหาดรสมชายฐานะพุทโธด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งท่านนะคะก็จะมีคำตอบดีๆมาให้เราเสมอเลยค่ะรวมถึงวิธีปฏิบัตินะคะที่สามารถนำไปใช้กับชีวิตเราได้จริงๆด้วยค่ะ
ครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้คุณเดียวมีปัญหาอะไรมาถามท่านคะ
มีฮะวันนี้ครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวันเข้าพรรษาครับ
ค่ะ
ผมสงสัยว่าทำไมถึงต้องมีวันเข้าพรรษาทำไมถึงต้องมีการหล่อเทียนเข้าพรรษาทำไมถึงต้องคือพุทธศาสนิกชนเนี่ยต้องไปในวันเข้าพรรษาด้วยอีกท่านแล้วก็
อ๋อพอแล้วค่ะคุณเดียวรู้สึกปัญหา
ยังมี
พอแล้วค่ะคุณเดียวปัญหาเยอะมากอย่างนี้นะคะดิฉันว่าไปเรียนถามพระอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าฉันเชื่อว่าพระอาจารย์ท่านต้องมีคำตอบดีๆให้กับเราแน่นอนค่ะ
อ๋อ ได้ครับ เชิญครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
ตอนนี้ครับพระอาจารย์ครับก็ใกล้ที่จะถึงวันเข้าพรรษาแล้วนะครับผมสังเกตเห็นเนี่ยตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตามหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนคือว่าเขาก็ได้มีการหล่อเทียนเข้าพรรษากันผมสงสัยว่าทำไมเราถึงมีวันเข้าพรรษาหรือว่าต้องมีการหล่อเทียนเข้าพรรษาด้วยครับพระอาจารย์
เจริญพร คือประเพณีเข้าพรรษาเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล
ครับ
ตอนเริ่มต้นใหม่ๆยังไม่มีการเข้าพรรษา แต่ว่าเวลาหน้าฝนเนี่ยฝนตกชาวนาเขาก็ทำนากันบ้างพืชพันธุ์ธัญญาหารก็งอกงามนี่นะ แมลงมดอะไรต่างก็เยอะพอพระเดินย่ำไปก็เหยียบเข้ากล้าบางเหยียบแมลงตายโดยไม่รู้ตัวบ้างเนี่ยชาวบ้านเขาก็ติเตียนกัน มีคนไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพระองค์จึงบัญญัติให้มีการจำพรรษาขึ้นว่าในช่วงหน้าฝน3เดือนคือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8ถ้าเทียบปัจจุบันก็ประมาณราวๆสักกลางๆกรกฎาแต่ละปีก็เร็วบ้างช้าบ้างตามจันทรคติ
ครับ
จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11 3เดือนนี้เนี่ยพระภิกษุสงฆ์จะอยู่ประจำที่
ครับ
จะไม่จาริกไปในที่ต่างๆอยู่ณอาวาสใดก็อยู่อาวาสนั้นตลอด3เดือนประเพณีเข้าพรรษาจึงเกิดขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
แล้วการที่ว่าเขาต้องมีการหล่อเทียนเข้าพรรษานะครับอาจารย์
ทีนี้พออยู่ประจำที่ถามมาอยู่เพื่ออะไรเอ่ยก็อยู่เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมทั้งการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิด้วย
ครับ
แล้วการศึกษาความรู้ในพระไตรปิฎกต่างๆด้วย ในสมัยก่อน จะอาศัยแสงสว่างในการศึกษากลางคืนเนี่ยนะก็ต้องอาศัยแสงเทียนเพราะไฟฟ้ายังไม่มีเพราะฉะนั้นเทียนเล่มเล็กๆเนี่ยความสว่างก็น้อยจุดเดียวเดียวก็หมดเล่มเพราะฉะนั้นก็เลยหล่อเทียนพรรษาแท่งโตๆกันเลยเนี่ยเรียกว่าให้พระภิกษุสงฆ์ได้อาศัยความสว่างจากเทียนพรรษาเนี่ยในการศึกษาพระธรรมวินัยตลอด3เดือน
ครับ ครับ แล้วถ้าเกิดพูดไปคือเราจะ ไปนึกย้อนตั้งแต่สมัยพุทธกาล เรื่องของวันเข้าพรรษานี้จะแตกต่างจากสมัยปัจจุบันนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
โดยสาระหลักนี่ถือว่าคล้ายๆกันนะก็คือว่าเป็นช่วงเวลาที่พระภิกษุสงฆ์อยู่ประจำที่เมื่ออยู่ประจำที่แล้วก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย แล้วถ้าเกิดเป็นพระเถระซึ่งปกติบางทีท่านก็จาริกไปในที่ต่างๆบ้างเพราะท่านอยู่ประจำที่ลูกศิษย์ลูกหาใครต้องการศึกษาคราวนี้ละมั่นใจได้ว่าบวชตอนช่วง3 เดือนนี้แล้วก็ได้อยู่กับอาจารย์แน่ๆถ้านอกพรรษาบางทีท่านอาจารย์ไม่อยู่ท่านจาริกไปที่อื่นนี่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดช่วง3
อ๋อ
เดือนท่านอยู่ที่นี่ก็คือมั่นใจว่า3 เดือนท่านไม่มีการเปลี่ยนที่ไปไหนแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบมาบวชแล้วก็รีบมาศึกษาพระธรรมวินัยกับท่านจึงเกิดเป็นประเพณีการบวชเข้าพรรษา3
อืม ฮะ
เดือนขึ้นมา
อืม
เจริญพร
นอกจากนั้นเราก็จะเห็นนะคือว่าอย่างที่วัดพระธรรมกายเองก็จะมีการบวชหรือธรรมทายาทนะฮะเพื่อที่จะมาเป็นพระภิกษุในช่วงของวันเข้าพรรษาด้วยจำนวนถึง 500รูปนะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วเรียนถามพระอาจารย์นี้ค่ะว่าในเรื่องของการบวชนะคะระหว่างบวชในพรรษากับบวชนอกพรรษาเนี่ยต่างกันไหมเจ้าคะ
ครับครับ
คือโดยการบวชจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต่างกันแต่ว่ามีความแตกต่างอยู่ที่ว่า ถ้าบวชนอกพรรษาเนี่ยหนึ่ง การบวชอาจจะเราบวชคนเดียวไม่ได้บวชเป็นหมู่เป็นคณะถ้าเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ย การจะศึกษาพระธรรมวินัยก็ไม่ค่อยเต็มที่เหมือนนักเรียนชั้นเรียนไม่สมบูรณ์
ครับ
ขณะเดียวกันอาจารย์เองบางทีก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างเพราะต้องอาจจะต้องจาริกไปในที่ต่างๆไปโปรดญาติโยม แต่ถ้าเกิดในพรรษามีข้อดีถึง2อย่าง
ครับ
หนึ่งในแง่ของนักเรียนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่มีการนิยมบวชเข้าพรรษาเพราะบวชปั๊บมันบวชเป็นกลุ่มเป็นก้อนเช่น5รูป10รูป20รูปบางวัดใหญ่ๆเป็น100รูปก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นเรียนเนี่ยนักเรียนเป็นปึกแผ่น
ครับ
อืม
อันที่สองคืออาจารย์เองก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าช่วงพรรษาถ้าท่านอยู่แล้วก็ท่านไม่ไปไหนแน่ยังไงต้องอยู่ตลอด3 เดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็พร้อม
ครับ
อยู่ประจำที่สามารถให้ความรู้นักเรียนได้อย่างเต็มที่เนี่ยการบวชในช่วงพรรษาจึงได้ศึกษาพระธรรมวินัยทั้งปริยัติปฏิบัติได้เต็มที่เป็นพิเศษมากกว่าการบวชช่วงอื่นๆ
อ๋อ
เจริญพร
คือผมยังติดใจคือถ้าเกิดว่าจะพูดถึงตัวเองเนี่ยพระอาจารย์ครับในช่วงที่ผมบวช ในขณะที่ว่าเราเป็นนาคแล้วก็กำลังที่จะเข้าโบสถ์แล้วบวชเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นหมายถึงว่าเป็นพระใหม่ฮะ
เจริญพร
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยคือว่าตอนที่เราออกมาจากโบสถ์นะครับพระอาจารย์มีผู้เฒ่าผู้แก่มีคนที่เรารู้จักเนี่ยต่างก็มาทำบุญกับเราคือผมเลยสงสัยว่าตกลงแล้วนี่คือว่าคนหรือว่าพระที่บวชใหม่มีบุญมากกว่าพระเก่าๆหรือเปล่าครับอาจารย์
เจริญพรคือเป็นอย่างนี้ว่า <coughs> การทำบุญให้ได้บุญมากเนี่ยโดยย่อนะ
ครับ
ท่านบอกมี3อย่าง3องค์ประกอบคือ1วัตถุบริสุทธิ์ ทรัพย์ที่เราทำทานได้มาด้วยความถูกต้องชอบธรรม
ครับ
2เจตนาบริสุทธิ์เจตนาของเราเองเนี่ย ศรัทธาตั้งแต่ก่อนให้ ขณะให้จนถึงหลังจากให้แล้วนึกแล้วก็ชื่นใจไม่ได้เสียดายเลยเนี่ยเจตนาบริสุทธิ์อันนี้ที่ 2
ครับ
ถ้าสองอย่างนี้เหมือนกันก็จะขึ้นถึงข้อที่3แล้วว่าบุคคลบริสุทธิ์ บุคคลบริสุทธิ์นี่หมายถึงทั้งผู้ให้ผู้รับ
อืม
กรณีของผู้รับก่อนนะผู้รับเนี่ยพระภิกษุยิ่งเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มากเท่าใดมีคุณธรรม ชั้นสูงมากเท่าใดเรายิ่งได้บุญมากเท่านั้น
ฮะ
เพราะฉะนั้นท่านถึงถือว่าพระที่เพิ่งบวชออกจากโบสถ์มาเนี่ยเพิ่งบวชเสร็จสดๆร้อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้ไปผิดศีลอะไรเลยศีล207ข้อครบบริบูรณ์เนี่ยก็เลยอาศัยจังหวะช่วงนั้นทำบุญกับท่านอันนี้ก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ว่าไม่ใช่หมายถึงว่าทำบุญกับพระใหม่แล้วได้บุญมากกว่าพระประจำเสมอไป ถ้าเกิดเป็นพระที่ท่านอยู่มานานๆและยิ่งบำเพ็ญสมณธรรมตั้งใจฝึกหัดอบรมตนเองทั้งศีลสมาธิปัญญามากเท่าใดก็ตาม เราทำบุญกับท่านบุญก็ยิ่งเพิ่มตามส่วน
อื
แต่พระใหม่
อืม
ม
เพิ่งบวชเสร็จสดๆร้อนๆทำบุญกับท่านก็ได้บุญเยอะอีกเหมือนกัน
ครับครับ
เหมือนอย่างนี้
ฮะ
นี่ยิ่งใกล้ตัวเรานะว่าเราสังเกตไหมเวลาไปวัดจะถวายสังฆทาน จะทำบุญอะไรพระท่านจะให้ศีลก่อนสังเกตไหมเอ่ย
ครับ
จะอาราธนาศีลก่อนจบ
อืม
อืม
แล้วค่อยถวายสังฆทานถามว่าทำไม ก็หลักนี้นี่เอง
อ๋อ
เพราะว่าบุคคลบริสุทธิ์เนี่ยนอกจากผู้รับคือพระภิกษุแล้วเนี่ยผู้ให้แล้วก็มีความสำคัญ
ครับ
ยิ่งผู้ให้คือตัวเราเองเนี่ยมีศีลบริสุทธิ์มากเท่าใดบุญยิ่งมากตามส่วน
อ๋อ
เห็นคนทั่วไปปกติศีลมีมั่งไม่มีมั่งเนี่ยนะเห็นก่อนจะถวายสังฆทานอาราธนาศีลซะก่อนเพิ่งอาราธนาเสร็จยกยกเนี่ยคงยังไม่ได้ไปผิดศีลอะไร แล้วถวายสังฆทานต่อจะได้ถือว่าขณะนั้นเรายังมีศีลครบบริบูรณ์อยู่
อืม
บุญจะได้เยอะหน่อยเป็นหลักการเดียวกันกับพระบวชใหม่ แต่ถามว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดถวายสังฆทานแล้วไม่อาราธนาศีลจะได้บุญไหมได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นคนรักษาศีลอย่างสม่ำเสมอ ตลอดทุกๆวันตลอดเดือนตลอดปีแล้วเราก็อันนั้นบุญยิ่งมากมหาศาลยิ่งกว่าคนปกติกินเหล้าเมายาบี้มดตบยุงแล้วก็พอจะถวายสังฆทานทีก็อาราธนาศีลทีแล้วรีบถวายนะมันก็ยังดีกว่าไม่ได้อาราธนาศีลแต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าโดยเปรียบเทียบการรักษาศีลอย่างสม่ำเสมอเนี่ยย่อมดีกว่า
ครับ
หลักการเดียวกัน
อืม
อืมคือประเด็นนี้เข้าใจคือว่า
เจริญพร
ถ้าเกิดเราไปทำบุญเนี่ยอย่างน้อยๆคือต้องมีการอาราธนาศีลก่อนตอนนั้นก็คือว่ามีจิตใจบริสุทธิ์แล้ว
ต้องมีรักษาศีล
เจริญพร
เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็เป็นทั้งผู้รับแล้วก็ส่วนที่ ผู้ให้เองก็คืออย่างตัวเราเนี่ยผู้รับก็คืออย่างพระภิกษุใช่ไหมครับพระอาจารย์
เจริญพร
อ๋อแล้วก็ได้บุญนะฮะ
เรียกว่าจะต้องบริสุทธิ์ทั้
ทั้งสองส่วน
ครับ
งสองส่วนเลย
ทั้งสองฝ่าย
ฮะ
แล้วอย่างสาธุชนเองอะค่ะหลวงพี่ในเวลาที่เข้าพรรษาค่ะจะมีการถวายเทียนแต่ว่าถึงปัจจุบันนี้ค่ะก็จะมีการถวายหลอดไฟฟ้าแทนไม่รู้ว่ามันต่างกันหรือเปล่าหรือว่าได้บุญต่างมากกันแค่ไหน
ต้องถืออย่างนี้ว่าพอเราเข้าใจวัตถุประสงค์ที่มาที่ไปของประเพณีเราจะทำได้ถูกต้อง เช่นเรารู้ว่าโบราณเนี่ยไม่มีไฟฟ้า ต้องอาศัยแสงเทียนในการศึกษาพระธรรมวินัยจึงมีการหล่อเทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษาและคราวนี้อะไรก็ตามที่ถวายให้กับพระรัตนตรัยถวายพระนี่นะ ท่านจะทำกันสุดฝีมือเลยนะเทียนไม่ใช่ว่ามาหล่อเป็นเทียนธรรมดา
ครับ
ทั้งแกะสลักสลาวลวดลายอย่างที่ว่าสุดฝีมือ
อืม
อืม
ถือเป็นการแสดงความเคารพพระรัตนตรัย ยิ่งทำด้วยความตั้งใจเท่าไหร่เนี่ยเจตนาบริสุทธิ์
ครับ
มีศรัทธาอย่างแรงกล้าเต็มเปี่ยมบุญยิ่งมากมหาศาลโบราณถืออย่างนี้สังเกตเถอะ
อืม
ศูนย์รวมของศิลปวัฒนธรรมทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ที่วัด สร้างบ้านตัวเองเอาพออยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาวิหารแล้วก็สุดฝีมือ
อ
อืม
ช่างฝีมือดีเท่าไหร่ทุ่มสุดฝีมือทั้งชีวิตเนี่ย
ืม
ตรงนี้กลับเป็นตัวดึงให้ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศเนี่ยสูงขึ้นไปด้วย
ครับ
เพราะคนโบราณจะมีความศรัทธาเลื่อมใสมากทำ
อืม
อืม
เต็มที่ คราวนี้มาถึงยุคปัจจุบันในเมื่อมีไฟฟ้าแล้วจะศึกษาพระธรรมวินัยเนี่ยก็เปิดไฟได้ไม่ต้องจุดเทียนก็ได้ประเพณีถวายเทียนเป็นแค่ประเพณีเฉยๆส่วนใหญ่เทียนก็ไม่ค่อยได้จุดด้วยซ้ำไป
ครับ
พอรู้อย่างนี้ปั๊บเราถวายหลอดไฟได้ไหมคำตอบคือได้เหมือนกัน